เอ้ย เอ้ย นี่มันเช้าแล้วเนี่ย เอ้ย ตั้งแต่เมื่อคืนเราพัดจากทะเลนั่นเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ก็เช้าแล้วนะเนี่ย เอ๊ะนี่มันกล่องอะไรกันนะ เอ้ย ถูกพัดมันอยู่ที่เกาะไหนกันเนี่ย เปิดแล้วนะครับ โอเค โอ้ ดาบเหล็กนั่นเหรอ มีอาหารด้วยแฮะ โอ้โห แจ่มเลย มีชุดเกราะเออว่าแต่ให้ให้ทำไมมีชุดเกราะให้เรา ใส่ด้วยกันโหโคตรเท่เลย โอ้โหนี่แอปเปิลเหรอ ไม้ stick มีปีกด้วยแฮะ เอ้ยเรามาทำอะไรเนี่ย โอเค เอ้ย เอ๊ะตรงนั้นมีหัวฟักทองด้วยนะ เข้าไปดูก่อนนะ เอ๊ะตรงนั้นมีหมู่บ้านด้วยแฮะ อืม หมู่บ้านอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ นั่นมันคืออะไรอ่ะ โหนั่นมัน รังของพวกโจรนี่นะ เอ๊ะนั่นมันคืออะไรกันนะ เอ๊ะไปไปหมู่บ้านก่อนแล้วกัน เอ้ย เงินก็ไม่มี ทำอะไรได้บ้างเนี่ย หางานทำไหม ลงเหมือง เฮ้ย อืม จะไปฆ่าพวกนั้นดี เฮ้ยนายอะ อ๋อ ใครเรียกวะ เฮ้ยใครเรียกวะเฮ้ยทางนี้นายอะได้ยินฉันไหม ได้ยินครับทางไหนครับอ๋อทางนี้ทางนี้ ไหนนะ อ๋อเห็นละ มามาหาฉันนี่ ได้ครับผม ผมกำลังไปหานะ เอ่ม เอ่มสวัสดีครับ คุณเรียกผมมีธุระอะไรเหรอครับ อ๋อคือ คือ ฉันอะอยากให้นายไปทำ อยากให้นายไปสังหารเออของหลังพวกโจรนะ เพราะว่ามันจะออกปล้น เออปล้นหมู่บ้าน เออคืนนี้นะฉันอยากให้นาย ไปจัดการมันหน่อย อ๋อ ได้ครับผม เออ ฉันมีของให้นายแล้วกันนะ เอ๊ะ ของอย่างนั้นเหรอ มันคือของอะไรครับ อ๋อ นายลองเปิดดูด้านหลังฉันสิ นี่กองหีบนะ อ๋อ โอเคครับผม โอ้โห มันอะไรกันเนี่ย ชุดเกราะเนเธอร์นั่นเหรอ เป็นทอง โห ผมเอาหมดเลยแล้วกัน โห นี่ดาบอะไรเนี่ย Time Sword เอิ่ม โอ้โห เออทำไมให้ของผมมาเยอะจังครับเนี่ย ก็นะเหลือนายแบบ จอกนายสู้มันไม่ไหวฉันเลยให้ชุดเกราะเนเธอร์เพราะว่าฉันเพิ่งออกมาจากประตูเนเธอร์ไง ของเยอะฉันก็เลยเอามาให้นาย โอ้ ขอบคุณมากๆครับ เออแล้วให้ผมไปจัดการพวกโจรนั้นใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ฉันว่าเชื่อว่านายทำได้เนาะ ครับผม โอเคงั้นผมไปก่อนนะอ่าโอเคไว้เจอกันใหม่ เฮ้ย ชุดเกราะเนเธอร์อย่างนั้นเหรอ โหหมวกเขาเท่เลย โอ้โห ใส่โล่ด้วยกัน ขึ้นท้องนี่แฮะ แต่นี่มันคือดาบอะไรกันเนี่ย อืม เอาไปก่อนแล้วกัน ไฟแช็กอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ แต่นั่นหลังพวกโจรนี่นะ เรามีแต่ดาบอย่างเดียวด้วยแฮะ เราสู้มันไหวไหมเนี่ย เรามีแอปเปิลอยู่นะเนี่ย ลองดูแล้วกันไม่เสียหายหรอก โอเค ต้องแอบดูก่อน เฮ้ย เจอละตัวหนึ่ง โห นี่มันข้าว หัวฟักทองก็ข้าวนี่นะ เฮ้ย แอบก่อน น้ำมันโกเลมนี่นะ เออ ของเราน่าจะพอแล้วนะ พร้อมละ เข้าบอกเลย โหยเอ้ย นี่มันดาบอะไรกันเนี่ย โอ้โห โห โห ดาบวิ่งเร็วแฮะ โอ้โห ตีไม่โดนเลย โอ้โห โอ้โห มืดละ โอ้โห โอ้โห ขนมันดาบไทม์สวอตนี่นะ โอ้โห มันเยอะจังนะเนี่ย คือไอ้พวกโจรเอ้ย กินซะ อุ้ย แกเนี่ยเยอะจริงเนี่ย โล่ โล่ มาดิครับ ดาบไทม์สวอตนี่นะ เอ๊ะ เฮ้ย แก ตายไปซะ โอ้โห ดาบไทม์สวอตโอ้โห เวลาและการวิ่งของเราจะเร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอ เร็วจริงเลย โอ้โห กินแอปเปิ้ลก่อน โอ้โห ช้าละ โอเค มีทอสอยู่ มันยังไม่เห็นพวกเราใช่ไหม โอ้โห โอ้โห เยอะชะมัดเลย โอ้โห โอ้โห มันวิ่งเร็วอย่างเนี้ย มันดาบอะไรเนี่ย ตายเหอะ โอ้โห นี่ไง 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 เยอะงั้นเหรอ หัวหน้าของพวกแกอยู่ไหนพวกโจรเอ้ย นี่ไง นี่ไง บังอาจ จะมา ลุกลามบ้าน อย่างนั้นเหรอ โหนี่เร็วชะมัดเลย นี่มัน The Flash ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย นี่ไง เหลืออีกเหรอ นี่ไง ดาบเนเธอร์เป็นไงล่ะ ได้เวลาเผา เผาให้เกรียม เฮ้ย กินแอปเปิ้ลก่อนแล้วกัน เฮ้ย ถือผิดดาบ เอ้ย ชั้นบนก็ไม่มีใครนะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย แก ยังไม่ตายเหรอ นี่ไง เฮ้ย ตก ทางขึ้น ชั้นบนสุด เอ้ย หมดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย กล่องหีบของพวกนี้ โอ้ย ร้อน ใคร ใคร เอ้า โอ้โห กล่องหีบ กล่องหีบตรู เฮ้ย เอ้ย เออ เออ เดี๋ยวไปปลดปล่อยโกเลมก่อนแล้วกัน โอ้โห ดาบที่ ชายแปลกหน้าให้เรามาเนี่ย โห มัน มันดาบอะไรกันเนี่ย อันตรายมากๆเลยเนี่ย เฮ้ย ตั้งแต่ไปดูหมู่บ้านแถวนี้ก่อน โห เร็วมาก โห นี่มันโซนิกใช่ไหมเนี่ย โห โอ้โห โอ้โห เอ๊ะคุยกับคนนี้ก่อน เออ เออสวัสดีครับผม เอาว่าไง เออ นายนี่หน้าไม่คนเลยนะ เออคือผมเพิ่งมาถึงหมู่บ้านนี้ครับ ก็ ผม เออผมเพิ่งไป สังหารผู้โจรมาครับ อ๋อ เออดีเลยดีเลย เพราะว่าพวกมันจะมาปล้นฉันอยู่นะ เออถ้างั้นฉันก็ขอบคุณนายแล้วกันเนาะ อ่าโอเค นายสามารถเดินเล่นตามหมู่บ้านได้เลยนะ อ๋อครับผม ใจละ เฮ้ยโอเคครับ แล้ว เฮ้ย เอ้ย ตอนนี้ก็ เที่ยงยังเที่ยงอยู่เลย เอ๊ะ ว่าแต่ เออว่าแต่ชายแปลกหน้าบอกว่าอะไรนะ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จ เขาจะมีของตอบแทนให้เราอย่างนั้นเหรอ เออ เออเราลองไปหาเขาดูดีไหม โอเค ไปกันเลย โอ้โห ดาบ อือหือ ดาบโคตร โอ้โห ดาบไอ้เนี่ย โอ้โห มืดละ อือหือ โอ้โห โอเค มาถึงละ เออ คือผมสังหารผู้โจรเสร็จแล้วครับ เออ แล้ว เออ ผมเอาค่าตอบแทนครับ อ๋อ ค่าตอบแทนนั่นเหรอ ถ้าพูดถึงค่าตอบแทนแล้วก็ ฉันมี เออจริงเหรอครับ อ๋อ นายไปหยิบเอาเลยนะ อยู่ในหีบเหมือนเดิม โอเคครับผม เฮ้ย แต่มันคือของอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะครับ อ๋อ เปิดเลยเปิดเลย ปึ๊บ โอ้โห นี่มัน เพชรนี่นาบล็อกเพชรงั้นเหรอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ฉันให้นายนะ เออเพื่อนายจะได้ไปสร้างบ้านอยู่แล้วก็ เออไปเออทำสิ่งที่นายอยากทำนะ อ่ะ เออจากนี้ฉันก็ขอให้นายโชคดีและปลอดภัยด้วยนะ ก็หวังว่าครั้งหน้าฉันจะมีภารกิจให้นายทำนะ อ๋อ นายก็ไปใช้ชีวิตตามวิธีแบบของนายซะ อ๋องั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ ครับ ผมนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่เราแค่เราได้ของมาเยอะมากเลยเนี่ย ได้ถึงบล็อก diamond เหรอ เฮ้ย นี่แต่เรายังมีดาบนี่อยู่ ขอบคุณมากเลยนะที่ให้ดาบนี้เรามา โหวิ่งเร็วชะมัดเลยไง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห จะเอาเพชรพวกนี้ไปสร้างบ้านที่นั่นอยู่เลย คอยดูเถิดบ้านแสนสวยของข้า เฮ้ย ข้าจะมาสร้างบ้านใหญ่ๆเลย โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิป นี้นะครับก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ครับถ้าชอบมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม